ท่านต่อไปได้แก่ คุณศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนาจาก Idol Factory นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณเซ้นต์ ศุภพงษ์นะครับหนุ่มหล่อมากความสามารถทั้งการร้องการแสดงมีผลงานเป็นที่รู้จักนะฮะจากบทบาทพีทพิชยะจากซีรีส์บังเอิญรักนั่นเองนะครับ และปัจจุบันนะฮะกับบทบาทใหม่ที่ผันตัวเองขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครเป็นครั้งแรกแล้วนะฮะ พร้อมควบตำแหน่ง co-producer ของซีรีส์แอบหลงรัก The Series โดย Idol Factory ที่ใกล้จะ on air ให้ได้ฟินกันเร็วๆนี้ทางช่อง 3 HD นะฮะ เรียนเชิญคุณเซ้นต์เนี่ยนะฮะในการรับรางวัลและกล่าวถึงความรู้สึกครับ เรียนเชิญครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณทางนิตยสารก่อนเลยนะครับผมที่ให้รางวัลเรียกว่าเป็น next generation กับผมนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับรางวัลนี้ก็ตอนนี้ production ของเรา Idol Factory นะครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นไม่นานนี่เป็นรางวัลแรกเลยนะครับในเรื่องของทางธุรกิจนะครับก็ตอนนี้พวกเราก็ยังตามหา partner นะครับ partner ท่านใดสนใจนะครับผมมาร่วมเป็น partner กับเรากับบริษัท Idol Factory นะครับผมเป็นบริษัทเล็กๆนะครับผมที่ผลิตละครแล้วก็ production ต่างๆนะครับผมก็ฝากไว้ในแบบว่าอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณเซ้นต์ ศุภพงษ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ